Media Mod GoPro 9 ของมันต้องมีจริงไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Media Mod GoPro 9 ครับผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลย ปกติผมไปถ่ายวิดีโอไปอัด vlog เนี่ยครับผมก็จะใช้ GoPro 9 อยู่แล้วเพราะว่ามันเล็กกระทัดรัด เวลาไปอัดไปถ่ายเนี่ยมันก็จะไม่เขินคนเท่าไหร่ครับผมทีนี้มันก็มีบางสถานการณ์นะครับที่แบบเราไปอัดวิดีโอในที่ที่แบบคนพลุกพล่านอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บเสียงเข้า GoPro หมดเลยทำให้ได้ยินเสียงเราเองเนี่ยไม่ชัดเจน ผมก็เลยต้องไปหาวิธีที่แบบ จะทำยังไงจะต่อไมค์นอกเข้าไปใน GoPro ได้ยังไง ซึ่งมันมี 2 วิธีด้วยกันนะวิธีแรกนะครับก็คือซื้อไมค์อะแดปเตอร์มาใช้ราคาประมาณ 2,000 บาท ส่วนอีกวิธีก็นี่เลยครับ Media Mod 2,900 บาท ผมก็ชั่งใจอยู่นานว่าผมจะซื้อไมค์อะแดปเตอร์หรือว่า Media Mod ดี แต่ว่าคิดไปคิดมาเนี่ย ถ้าไปซื้อไมค์อะแดปเตอร์นะ ผมก็ต้องไปซื้อเคสที่มันมี cold shoe เพื่อเอามาติดไมค์อย่างเงี้ยครับ อยู่ดี แล้วก็ราคามันก็ไม่ได้ถูกๆ เบ็ดเสร็จแล้วมันก็พอๆกับ Media Mod แล้ว Media Mod เนี่ยได้ไมค์ด้วย แล้วก็ได้เคสได้อะไรครบหมดเลย มีช่องเสียบหลายอย่างด้วย ก่อนหน้าที่ผมจะซื้อผมก็ศึกษาข้อมูลใน YouTube อยู่พักหนึ่งครับ ซึ่งฝรั่งเขาบอกว่าไมค์ตัวที่ติด Media Mod เนี่ยห่วยแตกมากเลย ผมก็เลยเดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันเพียงพอใช้งานได้ไหม หรือว่าจำเป็นต้องติดไมค์ตัวนี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ ก็บ้านผมอยู่ติดทะเลนะฮะก็เดี๋ยว test ที่ทะเลให้ดูเลยแล้วกันจะได้ฟังเสียงคลื่นเสียงลมด้วยว่ามันกันลมอะไรดีแค่ไหน อันนี้คือไมค์ของติดกล้อง GoPro เลยนะครับผม อันนี้เสียงก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับ อันนี้ใช้ Media Mod ไมค์ด้านหน้านะครับผมลองฟังเสียงดู 1 2 3 4 1 2 3 4 เสียงเป็นยังไงครับ 1 2 3 4 ตัดเสียงลมดีไหม1 2 3 4 1 2 3 4 ครับ อันนี้เป็น Media Mod ด้านหน้าเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผมพูดอยู่ด้านหลัง ลองดูเสียง ถ้าเปิดไมค์หน้าแล้วพูดด้านหลังนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อันนี้เป็นเสียง Media Mod เปิดไมค์ด้านหลังนะครับ แต่ว่าพูดด้านหน้านะครับ ลองฟังดูว่าได้ยินยังไง 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ได้ยินไหมครับ 1 2 3 4 อันนี้คือเสียงไมค์ด้านหลัง Media Mod นะครับ โดยผมพูดด้านหลัง ไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวลองเทียบดูนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อันนี้คือเสียงไมค์นอกนะครับ Boya BY-MM1 สังเกต wind muff ด้านบนนะครับผมมันจะล้นออกมานิดหน่อยเดี๋ยวผมต้องไปหาอะไรเสริมขึ้นมา ลองเทียบดูนะครับว่าเทียบกับ Media Mod GoPro 9 หรือไมค์ติดกล้อง GoPro 9 เนี่ย เสียงจะแตกต่างแค่ไหนครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรีวิวส่วนตัวผมว่า Media Mod เสียงมันค่อนข้างแปลกๆ มันวูบวาบวูบวาบคิดเหมือนกันหรือเปล่า หรือผมตั้งค่าอะไรผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างด้วยละกันนะครับ คนที่รู้นะครับผมส่วนตัวผมชอบตัวนี้ Boya BY-M1 ผมซื้อมา 400 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ไอตัวเนี้ย Media Mod ผมซื้อช่วงเซลล์มาแค่ 2,400 เท่านั้นเองนะครับผม ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ